สวัสดีค่ะทุกคน ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เพื่อนชาวไทยเพื่อนชาว YouTube ทั่วโลกนะคะ วันนี้พามาเที่ยวนอกเมืองภูเก็ตค่ะ เรามาเที่ยวนอกเมืองมาชมนอกเมืองกันบ้าง เที่ยวแต่ในเมืองอยู่แต่ในเมือง วันนี้ก็ออกนอกเมืองพามาชม แถวชานเมืองกันค่ะ วันนี้จะพามาทานอาหารนอกเมืองค่ะ ขับรถมาก็ประมาณสัก 20 กิโลได้ประมาณ 20 กว่ากิโล อยู่เขตถลาง อำเภอถลางค่ะ ผ่านอนุสาวรีย์ท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทร มาที่อำเภอถลางค่ะ เดี๋ยววันนี้พามาทานอาหารเหนือ มันจะอยู่ในสวนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะทุกคน เนี่ยที่ภูเก็ตนี่รถจะติดมากค่ะทุกคน คือถ้าเราเศรษฐกิจดีรถมันจะติดคือมันก็ต้องแลกกันกับความสะดวกสบายเนาะ ถ้ารถไม่ติดเศรษฐกิจก็ไม่ดีคนก็อยู่ลำบาก นี่เข้ามาในสวนแล้วค่ะ มาชมกันว่าเป็นยังไง
ทำ modern เนาะ ทำสวย
มันเป็นร้านอาหาร
ดูแบบว่า
เหนือค่ะอาหาร
เล็กๆนะแต่ว่าเออน่ารัก
ทางภาคเหนือ แต่เขาจะ
นี่
มาเปิดร้านอยู่ในสวนในสวนยางสวนป่าค่ะ
อยู่แถวนี้ ทำสวนเนาะ ปลูกสวนส้ม
แต่
เราไปจอดข้างในเหรอจีอิง
สวนอะไร
อากาศดีมากค่ะบรรยากาศดีมาก
ไม่
ข้างในเนาะตรงนี้ไม่มีที่จอด
มันเป็นบรรยากาศตามบ้านนะคะ
อุ้ยอะเอา
ก็ฝาก
คนเยอะวันนี้วันอาทิตย์
ทุกคนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์
ดีจะได้ไม่เหงาพี่
กดติดตามนะคะ กด
นี่เขาก็มาตั้ง
แชร์กดกระดิ่งด้วยค่ะ
มาเปิดสักไกลเนาะ
อย่าลืมกดเม้นต์นะคะทุกคน
แล้วเราจะมีที่จอดไหมอ่ะ
นั่นนะคันนั้นออก
เขาจะออกเหรอ อ่ะมาก็มาแล้วพี่
นี่เข้ามาที่บริเวณร้านแล้วค่ะ
เราหลีกให้ท่าน
ร้านเขามีแบบเป็นโซนๆอ่ะกว้างมากค่ะ สถานที่เขาเยอะมาก แล้วแต่เราจะเลือกนั่งโซนไหน
เดี๋ยวค่อยลงไปถ่าย
ชื่อร้านม่วนใจค่ะ ม่วนใจเป็นภาษาเหนือ และพนักงานเขาก็เป็นคนเหนือหมดเลยค่ะ พูดจาน่ารักมาก บรรยากาศดีมากค่ะ มีทั้งโซนสวน โซนห้องแอร์ มันเป็นหลัง เป็นซุ้ม เป็นอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกนั่งตามสบายเลยค่ะ เชิญชมบรรยากาศรอบๆร้านก่อนนะคะทุกคน ม่วนใจยินดีขนาด
พะเลิศ
วันนี้ เสนอภาษาเหนือวันละคำ
ไม่ใช่วันนี้พะเลิศ
ภาษาเหนือวันละคำ
พระเลิศ
พะเลิศคือ
พระเลิศคืออะไร
ระวังลื่น
พระเลิศคือ
ระวังลื่นล้ม
ล้ม
ระวังลื่นล้มค่ะ ภาษาเหนือแปลว่า
เนี่ย มันย่อยหมดเลยเห็นไหม
ระวังลื่นล้มค่ะพระเลิศพระเลิศ
อุ้ยอุ้ยระวังพะเลิศ
อุ๊ย
มามัดผม ขอบคุณค่ะ
อาหารน่าทานมากค่ะ
พี่เดี๋ยวรอก่อนรอให้มันมาครบก่อนพี่
ถ่ายทีละเซตก็ได้ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเป
พี่จันเห็มือนที่บ้านพี่เลยอ่ะ
นห่อห่อ
ฮะ
จันเหมือนที่บ้านพี่เลย พี่เอาข้าวเจ้าอ่ะ
แคบหมูน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่ม
นี่ข้าวเหนียว
อะไร
ตั้งเอาข้าวผม
ก็เทหนังยางทิ้งแล้ว
ไหนหนังยาง น้อง
เมื่อกี้เขาเอามาแล้วเดี๋ยวเขาเททิ้งข้างทาง
ลูกร่วงเต็มเลย นางยางร่วงเต็มเดี๋ยวพี่เอาให้
เป็นไรพี่
ทำไมน้องเป็นคนอย่างนั้นนะ
เออเขาลืม
เขาลืมเขาลืม
เขาเห็นอยู่นะเมื่อกี้อ่ะแต่ว่าเขาลืม
อืม เขาลืมว่าเขาเอาหนังยางมาขอหนังยาง
หมูทอดหมูทอดตำอะไรตำ
เขาลืมฮะตำขนุน
ขนุน อันนี้แกงอะไร
แกงแค
แกงแค แคบหมู อันนี้ชุดม่วนใจ มีหลายอย่าง เอาทานเลยค่ะทานเลยทานเลยทานเลย นี่ลาบคั่วลาบคั่ว คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆค่ะ
อืม มะม่วงอะไรหวาน
คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะคะ
หวานดีหวานดี ข้าวเหนียวดำ แต่เข้มขึ้นนะ
สวัสดีค่ะทุกคน
กินจิ้มเค็ม
บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ